ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว เป็นสินค้าตัวยอดฮิตนะครับเป็นอิฐมอญ4รูก้อนใหญ่นะฮะ4รูก้อนใหญ่นะครับนี่ ให้ฟังเสียงก่อนนะครับก่อนจะบอกขนาดนะฮะ มันเป็นขนาด6 คูณ 5 คูณ 15นะครับ6เซนนะฮะ6เซนหนา6สูง5เอ้ย สูง6กว้าง5นะครับยาว15นะฮะความ สูงความยาวนะครับความกว้างนะครับ ตัวนี้ตัวยอดฮิตนะครับติดตลาดเลยนะครับตัวนี้ อิฐมอญแดง4รูนะครับตัวนี้ก่อฉาบนะครับก่อโชว์ก็ได้ครับก่อฉาบก็ได้ครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็จะมีตัวแนวก่อโชว์นะฮะจะเป็นอิฐมอญนะครับมอญโบราณนะครับตัวนี้นะฮะ มอญโบราณ ครับผม ตัวนี้นะครับก็แต่ส่วนมากทุกคนส่วนมากชอบนะครับตัวนี้ชอบ ก่อในแนวแบบแนวล็อบหน่อย แบบ ไม่ค่อยตั้งใจให้สวยนะฮะอันนี้เป็นตัวเล็กครับ มอน2รูก้อนเล็กนะครับตัวนี้ร้านวัสดุใช้ดีครับชาวบ้านที่ชอบซื้อไปใช้นะฮะชาวบ้านเอาไปต่อเติมตัวนู้นนี้นิดๆหน่อยๆนะฮะตัวนี้ครับ นะฮะ ตัวนี้แล้วก็เป็น3รูก้อนใหญ่นะครับ ขนาดนะครับ6นะครับกว้าง6สูง10นะฮะยาวนะครับ20นะครับตัวนี้ใหญ่นะครับ40ก้อนต่อตารางเมตรนะครับประหยัดนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ คนเริ่มจะนิยมนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับ ก่อง่ายครับก่อง่ายก่อไวครับคล้ายๆน้องๆกับอิฐบล็อกเลยนะครับตัวนี้ ประหยัดนะครับประหยัดทั้งปูนประหยัดทั้งค่าแรงนะครับ ประหยัดทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ครับตัวใหญ่นะครับตัวจัมโบ้ครับผม นะครับก็จะมีตัวยอดฮิตนะครับ ตัวยอดฮิตที่สุดก็คือนี่แหละครับ อิฐมอญ4รูก้อนใหญ่เนี่ยครับ ติดตลาดที่สุดตัวขายดีที่สุดนะครับนี่ข้างหลังที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสาของ4รูก้อนใหญ่นะฮะก็ เป็นตัวขายดีของโรงงานเรานะครับตัวนี้นะฮะ ท่านใดที่เคยใช้เคย ใช้สินค้าของโรงงานเราก็จะรู้ดีนะครับว่าสินค้าของเรามีคุณภาพแค่ไหนนะฮะ ตัวนี้นะครับ สีมันก็จะไม่แดงมากนะครับอิฐที่โคราชด่านเกวียนนะครับ สีมันจะออก ซีดๆไม่แดง เหมือนอิฐที่อื่นครับอิฐที่อื่นแดงเพราะอะไรนะครับมันเป็นดินเหนียวฮะอันนี้เป็นดินทรายครับ ดินทรายทำยากแต่ความแกร่งนี่ ครับรับประกันเลยครับความแข็งนะฮะ นี่ครับ แข็งแรงมากเลยครับตัวนี้ อันนี้จะเอาให้ดูนะครับอิฐมาจากอื่นนะฮะไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีนะครับแต่ว่าจะให้ดูนะครับให้ดู อิฐที่อื่นนะฮะนี่เห็นไหม นะฮะนี่เห็นไหม เวลามันแตกมันจะแตกอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนียนนะครับ ผิว เนียนสวยนะเพราะเหตุผลเพราะอะไร มันคือดินเหนียวครับ ดินเหนียว ดินเหนียวจะเป็นอย่างนี้ครับเวลาแตกนะฮะนี่แตก อ่ะฟังเสียงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวอื่นค่อยดูนะครับเนี่ย นะ ดูของที่โรงงานนะครับ ดูของที่โคราชนะฮะด่านเกวียนนะครับ ที่โรงงานนะครับ เนี่ยเห็นไหม เสียงมันแตกต่างกันนะครับ เนี่ย อันนี้มาจากที่อื่นนะฮะ เนี่ยครับ สวยครับอิฐเนียนนะครับ ตัวเนียนสวย ดินเหนียวครับ เนี่ย นะ อันนี้เอามาให้ดูแบบ คือจะว่าให้ดูทุกก้อนก็ได้นะครับ ว่าเป็นอย่างนี้จริงไหมเนี่ย ครับฟังเสียงครับ อันนี้ตัวของเราครับ เนี่ย ความแน่นมันแตกต่างกันนะฮะ ดินนะครับ ดิน ด่านเกวียนเป็นดินทรายนะครับ ไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ เป็นดินทราย ครับ ดินทรายนี่คุณภาพนี่สุดยอดเลยครับ แต่บอกได้เลยว่าสีอิฐเนี่ย มันก็จะไม่แดงเหมือนดินเหนียวนะ สีอิฐดินเหนียวมันจะแดงสด แต่ไม่ได้ไม่มีตัวอย่างนะฮะตัว มีแต่ของเรานะฮะ แต่เสียงนะครับ รับประกันเลยครับ แต่บางอันมันก็ไม่เสียงไม่ขนาดนี้ แต่ว่า คุณภาพนะครับ เรื่องความหัก เวลาหักนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ มันหักแบบไหนนะครับ มันไม่ได้แตกนะครับ มันหักครับ นะครับ เนี่ย ครับ เนี่ยเห็นไหมมันหัก อิฐมันหักนะครับ อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ เนี่ยมันหัก อิฐมันหัก เนี่ยครับ อิฐมันหักครับอิฐมันไม่ได้แตก คือมันหักอย่างเงี้ยมันไม่เสียหายนะฮะเนี่ย ใช้งานได้นะครับ แต่เราก็ไม่เอาให้ลูกค้านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยใช้งานได้ นะครับ ก็เนี่ยครับ ในแพ็คก็จะลักษณะนี้ ไม่ค่อยเสียหายนะครับ ส่วนมาก ก็จะไม่ค่อยหายเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะคุณภาพ ดีทั้งหมดเลยครับในเตานะครับ มันก็ไม่แดงถึงขนาดแบบ ไม่แดงเยอะนะ ไม่แดงจนแดงจน เหมือนสีแดงนะ มันจะออกสีส้มๆนะครับอิฐที่นี่ครับ ส้มๆ มันเป็นทรายนะครับ มันจะแกร่งนะครับ เนี่ยดีไซน์จะแกร่งนิดนึง นะฮะโอเค เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิป ให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ